สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอรายงานการตรวจสอบระบบสุขาภิบาลและไฟฟ้าครับผม ผู้จัดทำนะครับก็จะมีนายเปรมพลมาลัยครับ แล้วก็นาย Chonrasit Pilaiwong ครับผม วัตถุประสงค์นะครับ1นะครับเพื่อสร้างความเข้าใจในหลักการของระบบสุขาภิบาลและไฟฟ้าครับผม2นะครับเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุและความเสี่ยงจากระบบสุขาภิบาลและไฟฟ้าครับ3นะครับเพื่อส่งเสริมสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตของผู้คนนะครับ4เพื่อให้สามารถวิเคราะห์และแก้ปัญหาในระบบสุขาภิบาลและไฟฟ้าครับผม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ1ครับเข้าใจถึงวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยนะครับ2ครับเข้าใจถึงวิธีการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีใหม่นะครับ3นะครับได้เรียนรู้การพัฒนาความสามารถในการจัดการและแก้ไขปัญหานะครับผม ความสำคัญของการตรวจสอบระบบสุขาภิบาลและไฟฟ้านะครับ ก็เพื่อป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสุขอนามัยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวนะครับแล้วก็รักษาประสิทธิภาพของระบบให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับผมขั้นตอนการปฏิบัติงานของโครงการนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ จะทำการศึกษากระบวนการตรวจสอบของระบบสุขาภิบาลนะครับ และไฟฟ้า 2นะครับวางแผนการเตรียมความพร้อมในการติดตั้งและทดสอบ 3นะครับติดตั้งระบบทดสอบและประเมินผลนะครับขั้นตอนที่ 4 ก็จะเป็นรายงานการนำเสนอขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นสรุปผลครับ การติดตั้งและตรวจสอบระบบสุขาภิบาลนะครับผม ก็จะเริ่มจากงานแรกนะครับ เป็นงานวางท่อประปานะครับ ก็การวางท่อที่ศุภาลัยพรีมาวิลล่านครราชสีมานะครับ ก็จะใช้ท่อแต่ละขนาดไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเช่นท่อ 4 นิ้วนะครับ รับแรงอัดได้ 8.5 บาร์ครับ จะใช้สำหรับท่อน้ำทิ้งชักโครกครับผมถ้าเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ก็จะรับแรงอัดได้ 8.5 บาร์นะครับ ก็จะใช้สำหรับท่อน้ำทิ้งอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้า แล้วก็อ่างซักล้างและท่อฟลอร์เดนครับผม ท่อ3ส่วน4นิ้วนะครับ รับแรงอัดได้ 13.5 บาร์ครับ เป็นท่อเมนหลักใช้สำหรับต่อท่อน้ำดีครับผม ท่อ1ส่วน2นิ้วนะครับ รับแรงอัดได้ 13.5 บาร์ครับเป็นท่อสำหรับเชื่อมต่อกับท่อเมนหลักเพื่อแยกเข้าอุปกรณ์สุขภัณฑ์ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นงานวางท่อสลิปท่อประปาครับ ก็เมื่อผูกเหล็กคานคอดินเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการติดตั้งสลิปท่อเข้าไปในคานคอดินเลยนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นงานต่อท่อใต้พื้นครับ หลังจากวางสลิปเสร็จเนี่ย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะเทคานคอดินนะครับ แล้วก็ทำการวางท่อตามแบบสุขาภิบาลครับผม ต่อไปจะเป็นงานต่อท่อระหว่างชั้น 1 และชั้น 2 ปกติครับผม ต่อไปจะเป็นงานต่อท่อเข้าถังดักไขมันนะครับ ก็การต่อท่อเข้าดักไขมันเนี่ยจะมีอ่างที่เกี่ยวข้องคือจะเป็นอ่างอาบน้ำครับอ่างล้างหน้า แล้วก็มันจะเป็นท่อที่เกี่ยวกับพวกสบู่ครับผม หรือว่าพวกไขมันต่างๆ ที่เมื่อย่อยสลายแล้วมันจะกลายเป็นไขมันครับผม ก็หลังจากที่น้ำที่ออกมาจากอ่างล้างหน้าหรืออ่างอาบน้ำแล้วเนี่ย มันจะไปที่ถังดักไขมันครับ จากนั้นก็จะไหลไปต่อที่บ่อพัก แล้วก็จะไปที่บ่อพักใหญ่ครับ ต่อไปจะเป็นงานต่อท่อเข้าถังบำบัดนะครับ ก็การต่อท่อเข้าถังบำบัดเนี่ยก็จะเริ่มจากการวางระดับนะครับของตัวถังนะครับ ให้ได้ระดับกับท่อที่มาจากบ้านนะครับผม ก็จากนั้นนะครับก็จะทำการติดตั้งถังลงไปนะครับ แล้วก็เทลีนปิดปากท่อนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็น้ำที่ไหลมาจากถังบำบัดก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ ก็จะไหลไปยังบ่อพัก แล้วก็ไหลไปยังบ่อพักใหญ่ครับผม ต่อไปจะเป็นงานตรวจสอบการต่อท่อเข้าบ่อพักครับผม หลังจากติดตั้งบ่อพักเสร็จเนี่ย เราจะทำการตรวจสอบบ่อพักว่าได้ slope หรือไม่นะครับ แล้วก็ใส่ข้องอครบหรือไม่นะครับ หรือว่าการต่อท่อเข้ามาเนี่ยถูกไหม ซึ่งการต่อท่อเข้ามาที่บ่อพักเนี่ยจะไม่มีการจัดเรียงว่าท่อใดต่ำกว่านะครับ แต่จะให้ท่อที่ไหลไปยังบ่อพักใหญ่เนี่ยต่ำที่สุดครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นงานตรวจสอบการรั่วซึมของห้องน้ำนะครับ ก็จะทำการทดสอบทั้งหมดเนี่ย2รอบนะครับ ก็คือรอบแรกนะครับจะเป็นก่อนปูกระเบื้องนะครับ รอบที่2นะครับจะเป็นหลังติดตั้งสุขภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทดสอบโดยการเอาดินน้ำมันนะครับ ปิดที่ปลายท่อไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ขังน้ำไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อทดสอบว่าพื้นมีการรั่วซึมหรือไม่นะครับ แล้วก็เมื่อขังน้ำชั้นที่2เนี่ยจะตรวจสอบการรั่วซึมของห้องน้ำนะครับ โดยเครื่อง thermoscan นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยสามารถตรวจจับอุณหภูมิของวัตถุได้นะครับทำให้รู้ว่าจุดใดมีการรั่วซึมครับผม ต่อไปนะครับเป็นงานทดสอบแรงดันน้ำนะครับ ก็ทำการปิดปลายท่อให้แน่นครับ แล้วก็ติดตั้งเครื่องวัดแรงดันอัดน้ำเข้าไปเพื่อไล่อากาศออกนะครับ ซึ่งค่าที่ใช้ในการทดสอบก็คือ 5 บาร์ครับ เนื่องจากการประปาเนี่ยปล่อยมาที่ 3 บาร์ครับ แล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยมีแรงดันที่ 4 บาร์ครับ จากนั้นนะครับก็จะสังเกตแรงดันนะครับ ตรวจสอบการลดลงของแรงดันเพื่อหารอยรั่ว แล้วก็จะบันทึกผลครับผม ต่อไปนะจะเป็นงานตรวจสอบการไหลของมูลจากโถสุขภัณฑ์นะครับ เมื่อติดตั้งโถสุขภัณฑ์เสร็จเนี่ยจะทำการเปิดถังแล้วก็ทำการทดสอบโดยใส่ขนมปังเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกดชักโครกประมาณ 3 รอบครับ ก็เพื่อทดสอบว่าท่อเนี่ยมีการอุดตันหรือว่าเอียงได้มาตรฐานหรือไม่ครับ ต่อไปจะเป็นงานตรวจสอบระบบสุขาภิบาลนะครับ การไหลของน้ำและการรั่วซึมของสุขภัณฑ์ครับ เมื่อติดตั้งสุขภัณฑ์เสร็จเนี่ยเราจะทำการตรวจสอบการรั่วซึมของสุขภัณฑ์ เพื่อให้เกิดการติดตั้งที่ได้มาตรฐานครับ ก็เราจะเช็คการไหลของน้ำแล้วก็รั่วซึมของสายชำระก๊อกน้ำและฝักบัวนะครับ ก็จะทำการทดสอบโดยเปิดเช็คการไหลของน้ำนะครับ ว่ามีการไหลผ่านของน้ำเนี่ยสะดวกหรือไม่ และสุขภัณฑ์เนี่ยมีการรั่วซึมหรือไม่ครับ หากไม่มีก็ถือว่าผ่านมาตรฐานครับ ต่อไปจะเป็นงานตรวจสอบการไหลของก๊อกน้ำแล้วก็การรั่วซึมของอ่างล้างหน้า ก็จะทำการทดสอบโดยขังน้ำไว้ให้อ่างให้เต็มครับ แล้วก็ปล่อยน้ำทั้งหมดทำทั้งหมด 3 รอบครับ หากไม่มีการรั่วซึมนั่นก็ผ่านมาตรฐานครับ
ต่อไปนะครับ การติดตั้งและตรวจสอบระบบไฟฟ้า อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้งานขนาดท่อในหมู่บ้านศุภาลัยพรีมาวิลล่าครับ ก็คือปลั๊กไฟทั่วไปจะใช้สายไฟชนิด THW ขนาด 2.5 เดินผ่านท่อ PVC ขนาด 3/4 นิ้วครับ แสงสว่างภายในบ้านใช้สายไฟชนิด THW เบอร์ 1.5 ร้อยผ่านท่อ PVC ขนาด 1/2 นิ้วครับ เครื่องปรับอากาศใช้สายไฟ THW ขนาด 4 มิล 4 ตารางมิล เดินผ่านท่อ PVC ขนาด 3/4 นิ้วครับ แล้วก็สายเมนไฟฟ้าใต้ดินไปยังถนนใช้สายไฟชนิด NYY ขนาด 50 ตารางมิล เดินผ่านท่อ HDPE ขนาด 1 นิ้วครึ่งครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการตรวจสอบการวางท่อสลีปเมนไฟฟ้าครับ ซึ่งเราจะวางในตำแหน่งที่จะติดตั้งตู้ Consumer Unit ในแต่ละแบบบ้าน โดยผ่านใต้คานขอดินออกมาภายนอกอาคาร แล้วก็ไปยังบ่อพักไฟครับ ตรวจสอบงานติดตั้งบ่อพักสายไฟ จะเป็นจุดรวมสายเมนไฟฟ้าครับ แล้วก็สายอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ เพื่อเดินสายเมนไฟฟ้าผ่านท่อครับ ไปยังเสาไฟและต่อเข้ากับท่อเหล็กกลมกัลวาไนซ์ครับผม ต่อไปทำการเดินท่อร้อยสายไฟฝังผนังครับ ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือหรือเรียกว่าลูกหมูทำการกรีดที่ผนัง ตามแบบบ้านครับ เพื่อจะติดตั้งบล็อกพักสายไฟครับผม จากนั้นเราจะทำการเดินท่อร้อยสายไฟบนฝ้าครับ โดยจะต้องเดินท่อให้เป็นระเบียบและสวยงามตามมาตรฐานการเดินท่อร้อยสายไฟครับ ต่อไปงานตรวจสอบติดตั้งดวงโคมและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงตู้ควบคุมไฟฟ้า ขั้นตอนแรกเราจะตรวจสอบอุปกรณ์ปลั๊กไฟฟ้าครับ เราตรวจสอบได้โดย ก็คือสายสีเทาจะเป็นสายไลน์ครับ เราจะเชื่อมต่อเข้ากับสัญลักษณ์ตัว L แล้วก็สายสีฟ้าก็คือสายนิวตันครับ ซึ่งจะไม่มีไฟเชื่อมต่อสัญลักษณ์ตัว N ครับ แล้วก็สายกาว เชื่อมต่อกับสัญลักษณ์กาวครับ จากนั้นทำการตรวจสอบสวิตช์ไฟฟ้าครับ โดยสวิตช์ไฟฟ้าเราจะเชื่อมต่อสายไฟโดยใช้สายลายหลักก็คือเป็นขาเข้าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ขาเข้าครับ แล้วก็สายลายรองก็คือเป็นขาออกไปยังสวิตช์ไปยังหลอดดวงโคมครับ ส่วนสายนิวตันจะเป็นต่อเข้ากับบล็อกรวมสายไฟครับ มายังตู้คอน sumer ต่อไปงานตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้านครับ ตรวจสอบการเชื่อมต่อสายไฟ โดยใช้อุปกรณ์ Socket Tester ครับทำการเชื่อมต่อ Socket Tester กับเต้ารับ ที่เราจะทำการตรวจสอบครับ ซึ่งเราจะตรวจสอบว่าการเชื่อมต่อและแต่ละขั้วของเต้ารับถูกต้องหรือไม่ แล้วก็วัดค่าแรงดันไฟฟ้าทั้งในตำแหน่งขั้วไฟฟ้าลายและนิวตันเพื่อให้แน่ใจว่าแรงดันไฟฟ้าถูกต้องครับ และไม่มีการเชื่อมต่อที่ผิดพลาด จากนั้นเราทำการกดปุ่มสีแดงที่ Socket Tester ครับ เพื่อทำการเช็คระบบป้องกันไฟดูดครับ ว่าทำงานได้ตามปกติหรือไม่ ต่อไปทำการตรวจสอบระบบตู้ควบคุมไฟฟ้าครับ จะใช้เป็นอุปกรณ์แคมมิเตอร์ในการตรวจสอบครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเราทำการตรวจสอบกระแสไฟที่ไหลผ่านครับ โดยคีบเข้าไปทั้งสองสายครับ สายลายกับสายนิวตันครับ เป็นสายเมนหลัก ซึ่งทั้งสองสายนี้จะทำการหักล้างกันต้องอ่านค่าได้ศูนย์ครับ ต่อไปตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าครับ โดยเราทำการใช้สายลายคือสายสีแดงจิ้มเข้าไปในเบรกเกอร์ครับ แล้วก็สายสีดำเป็นสายนิวตันจิ้มเข้าไปที่บาร์กาวครับ ซึ่งเราจะอ่านค่าได้ 238 โวลต์ครับ การไฟฟ้าจะปล่อยไฟฟ้ามาประมาณ 230-140 โวลต์ครับ ซึ่งปล่อยมาเกิน 220 โวลต์เพื่อกันไฟตกครับ ต่อไปทำการตรวจสอบว่ามีกระแสไฟรั่วหรือไม่ โดยการจิ้มเข้าไปที่บาร์กราวด์กับบาร์นิวตันครับ ค่าที่อ่านได้จะต้องเป็น0ครับ แสดงว่าไม่มีไฟรั่ว ขั้นตอนท้ายทำการตรวจสอบใช้งานสวิตช์ไฟโดนโคมครับ โดยทำการ เปิดปิดสวิตช์ไฟ ดูว่าแสงไฟสว่างโดนโคมใช้งานได้ปกติครับ กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ